เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ถัดมาข้อที่เจ็ด ในกล่องใบหนึ่งเนี่ยมีหลอดไฟอยู่ห้าหลอด ในจำนวนนี้เนี่ยจะมีหลอดดีอยู่สามหลอด และหลอดเสียอยู่สองหลอด ถ้าเราหยิบหลอดไฟขึ้นมาสองหลอดอย่างไม่เจาะจง จงหาความน่าจะเป็นที่เราจะได้หลอดเสียหนึ่งหลอด และหลอดดีหนึ่งหลอด คือข้อนี้เนี่ยเขามีหลอดไฟห้าหลอด แล้วการที่เขาหยิบหลอดไฟขึ้นมาสองหลอดเนี่ยหมายความว่าให้เขาหยิบขึ้นมาพร้อมกัน จากห้าหลอด แล้วให้หาความน่าจะเป็นที่มีหลอดเสียหนึ่งหลอดกับหลอดดีหนึ่งหลอด ดังนั้นพี่ก็จะให้นะว่าหลอดดีที่มีอยู่สามหลอดเนี่ยชื่อว่า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม แล้วก็หลอดเสียสองหลอดเนี่ยพี่จะให้ว่ามันชื่อ บี หนึ่ง กับ บี สอง ก่อนอื่นเนี่ยคือเราก็จะต้องหาก่อนว่า จำนวนสมาชิกใน sample space นี้เนี่ยมันมีกี่ตัว โดยน้องจะต้องพิจารณานะว่าอย่างเช่นถ้าพี่ให้ว่า ดี หนึ่ง คือสีน้ำเงิน และพี่ให้ว่า บี หนึ่ง คือสีเขียวเนี่ย การที่น้องจับได้ ดี หนึ่ง กับ บี หนึ่ง เนี่ย น้องอาจจะเขียนว่า ดี หนึ่ง บี หนึ่ง หรือจะเขียนเป็น บี หนึ่ง กับ ดี หนึ่ง ก็ได้ โดยสองอันนี้เนี่ยมันจะมีความหมายเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนน้องหยิบสองอันนี้มาพร้อมกัน เราจะไม่สนใจว่าใครมาก่อนมาหลัง คือเราแค่สนใจว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนกันก็พอ แล้วพี่ก็จะดูนะว่า เรามี ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม บี หนึ่ง กับ บี สอง พี่จะลองลากเส้นจับคู่ว่ามันจะจับคู่ได้ทั้งหมดกี่วิธี เพื่อดูว่าเรามี sample space กี่ตัว เราก็จะได้ว่า ดี หนึ่ง เนี่ยอาจจะจับคู่กับ ดี สอง อาจจะจับคู่กับ ดี สาม อาจจะจับคู่กับ บี หนึ่ง หรืออาจจะจับคู่กับ บี สอง ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้มาก่อนและสี่วิธี เสร็จแล้วถัดมาถ้าพี่ดูว่า เราจะจับคู่โดยใช้ ดี สอง น้องห้ามลาก ดี สอง ไปหา ดี หนึ่ง เพราะว่าน้องเห็นแล้วไหมว่าเรามีการจับคู่ระหว่าง ดี หนึ่ง กับ ดี สอง แล้ว ดังนั้นพี่ต้องลากต่อไปด้านหลัง ว่าอาจจะจับคู่เป็น ดี สอง ดี สาม ดี สอง บี หนึ่ง หรือ ดี สอง บี สอง ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยจะได้อีกสามวิธี เสร็จแล้วถ้าพี่ดู ดี สาม เราห้ามลาก ดี สาม ไปหา ดี หนึ่ง เพราะเรามีเส้นนี้แล้ว แล้วก็ห้ามลาก ดี สาม ไปหา ดี สอง เพราะเราเคยนับไปแล้ว ดังนั้นพี่จะได้ว่า ดี สาม เนี่ยมันจะลากไปหาได้แค่ บี หนึ่ง หรือ บี สอง เท่านั้น เกิดอีกสองวิธี แล้วสุดท้าย เราอาจจะจับคู่ บี หนึ่ง กับ บี สอง เราก็จะนับได้ว่ามันจะมีเส้นทั้งหมดสิบเส้น หมายความว่าเราจะสามารถหยิบ หลอดไฟขึ้นมาสองหลอดอย่างพร้อมกันเนี่ยได้ทั้งหมดสิบวิธีที่แตกต่างกัน ดังนั้น เอ็น เอส จะเท่ากับสิบ เสร็จแล้วเนี่ยเขาอยากรู้ความน่าจะเป็นที่เราได้หลอดเสียหนึ่งหลอดกับหลอดดีหนึ่งหลอด ดังนั้นพี่จะมาเขียนด้านล่างใหม่ แล้วเราจะลองจับคู่หลอดเสียกับหลอดดี ถ้าพี่ลองจับคู่หลอดดีอันแรก ไปจับคู่กับหลอดเสียอันแรก ก็จะได้หนึ่งวิธี หรือพี่จะเอาหลอดดีอันที่หนึ่งไปจับคู่กับ บี สอง ได้อีกหนึ่งวิธี อาจจะเอา ดี สอง จับคู่กับ บี หนึ่ง หรืออาจจะเอา ดี สอง จับคู่กับ บี สอง แล้วอาจจะเอา ดี สาม จับคู่กับ บี หนึ่ง หรือ ดี สาม จับคู่กับ บี สอง ก็ได้ น้องจะได้ว่าเราสามารถจับคู่ระหว่างหลอดเสียหนึ่งหลอดกับหลอดดีหนึ่งหลอดได้ทั้งหมด หกวิธี ก็คือจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์เท่ากับหก เราก็จะได้แล้วว่าความน่าจะเป็นเนี่ยก็เลยจะเป็นหก หารด้วยสิบ ตอบ ศูนย์จุดหก ข้อที่เจ็ดนะ ทวนอีกทีนึงว่าการที่เรามีหลอดไฟห้าหลอด เป็นหลอดดีสามหลอดกับหลอดเสียสองหลอดเนี่ย คือเราต้องตั้งชื่อก่อนว่าหลอดดีเนี่ยจะเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม หลอดเสียสองหลอดเนี่ยจะเป็น บี หนึ่ง กับ บี สอง เสร็จแล้วเนี่ยเราจะหาจำนวน sample space ได้จากการลองจับคู่ แล้วเราห้ามจับคู่ซ้ำ เราจะได้ว่าเราสามารถลากเส้นจับคู่เนี่ยได้ทั้งหมดสิบวิธี ก็คือจำนวนสมาชิกของ sample space เท่ากับสิบ เสร็จแล้วสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเป็นหลอดเสียหนึ่งหลอดกับหลอดดีหนึ่งหลอด เราก็จะต้องจับคู่ระหว่างตัว D กับตัว B ว่าจับคู่ได้กี่แบบ ซึ่งถ้าเราลองลากเส้นเนี่ยเราจะลากได้ทั้งหมดหกแบบ ก็เลยได้ว่าจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์เท่ากับหก เราก็จะได้แล้วว่าดังนั้นเนี่ยความน่าจะเป็นก็เลยเป็นหก หารด้วยสิบ ตอบ ศูนย์จุดหก
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห รักเลยอ่ะ